กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้อง น้ำพริกป๋าฮ้า อุ้ยพ่อแม่พี่น้อง น้ำพริกป๋าฮ้ามาพ่อแม่พี่น้อง ปะโตโตโต กับข้าวฮ้อน อุ้ยข้าวฮ้อนล่ำเลย หากับข้าวกับปลาลำๆมานั่งกินด้วยกันมา โอดกำใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้อง อืม มันขนาด อืม วันนี้จะออกเพชรโดดประมาณไปทองปลา ฝนตกหมดวันพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศครึ้ม ตอนนี้จะเป็นซอกเขาพ่อแม่พี่น้องตีน้ำ ตีน้ำไหลรวมกันมาพ่อแม่พี่น้อง อู้วิวงามขนาด รถวันบ่ได้ บ่กองมานั่ง ตะตีบ่มีห่มโอ้แดดออกมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตายแล้ว อืม เสียงอื้ออื้อที่อยู่ตรงหลุมน่ะ เป็นเสียง อ่างเก็บน้ำเปิ่นกำลังระบายน้ำเน้อเพราะว่า ฝนตกหมดวันปล่อยแบบน้อง ระบายน้ำออก อืม แดดมาอ่อนๆอยู่ ที่ต้มนั่งท่านเนี่ย ความสูงแม่ถึงยอดเขาประมาณนี้ ตอนนี้ก็ขึ้นไปแหมน้อยก็เป็นยอดเขาแล้วประมาณนี้ ได้กินบนที่สูง หันยอดผักกูดแล้วกึ๊ดเถิงผักกูดบ้านป่าสงัด ยอดอวบอึ๋ม หลายๆคนพอหลายๆคนถามมานะขนาดพ่อแม่พี่น้อง เรื่องว่าต้อมมีเจื้อคนญี่ปุ่นก็ต้อมเป็นคนเมืองคนเหนือคนไทยเน้อพ่อแม่พี่น้องเจื้อญี่ปุ่นบ่มี <laughs> ถามกันมานะขนาดว่าต้องเป็นคนญี่ปุ่นก็เป็นคนไทยเน้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นคนเมืองเลยนะคนเมืองล้านนา อยู่จอมหาดจอมนา ป้อแม่ปี้น้อง วิวบรรยากาศดี กิ๋นข้าวลำ ป้อแม่ปี้น้อง อยู่บนดอย อยู่บนยอดเขา สันอ่าง อู้ ลำแต๊ลำว่า ป้อแม่ปี้น้อง น้ำพริกป๋าฮ้าบ้านเฮา มา เนื้อสดๆใหม่ๆเนี่ยป้อแม่พี่น้อง จี่พริก จี่หอมแดง จี่หอมขาว หอมๆ บรรยากาศเก่าๆกลับมาแล้วป้อแม่พี่น้อง ต้อมบ่ได้มานี่เป๋น สองเดือนสามเดือนแล้วป้อแม่พี่น้อง ฝนตกพายุเข้า มากับปะคนเก่าๆ <laughs> จากกั๋น อืม มะเขือวันนี้บ่ค่อยสดตัวแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตั้งไหนมันจะออกดำๆเลย อืมหอม ปลาห้า หอมความสดใหม่ด้วยน้ำตายลำบากพ่อแม่พี่น้องอืม มา โอ้ละพ่อแม่พี่น้อง อู้ล้ำได้ล้ำวาง หอมพ่อแม่พี่น้องคือ คือเวลาเขาเนี่ยอย่างไม่ไปเนี่ยต้องหวานล้ำพ่อแม่พี่น้องเนาะ จีพริกจีหอมแดงจีหอมขาวอย่างกับเต่าทานพ่อแม่พี่น้องลาป่าหงป่าห้าใส่ไหม หม้อหม้อพ่อแม่พี่น้องต้องว่า ล้ำได้ล้ำหวานเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ก็แพ้กึดเมนูบ่ออก หรือว่าฝนตกแล้วก็ขี้คาดออกจากบ้าน ถึงว่าครัวบ้านเฮาถึงว่าป่าห้า บ้านเฮานี่ก็จะมีแม่ทุกครัวเรือนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาป่าห้าเอาพริกเพิกเอาอย่างมาง่ายนะพี่ป่าห้าพ่อแม่พี่น้องพักเพิกก็เก็บตามขากหัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเก็บตามที่มีอะเนาะล้ำหม้อพ่อแม่พี่น้อง ล้ำแล้วก็กินได้หลายคาบเลยนะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็แนะนำครับผมเนาะคลิปนี้ Tomza ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนฟังจากเสียงก็น่าจะจะไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง เริ่มเกิดจากไปเนี่ย การมาพ่อแม่พี่น้องแล้ว อุณหภูมิตัวยังร้อนอยู่เราไปอาบน้ำพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิเปลี่ยนเร็วก็เลยโอ้โหพ่อแม่พี่น้องก็ก็ก็เสียงเปลี่ยนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่บ่มีไข้เน้อเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ก็ก็ระวังจุดนี้ตัวเน้อคือถ้าแพ้ไปยากการหรือว่าไปออกกำลังกายมาร้อนๆอย่าคือตัวเย็นๆก่อนเน้อเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก่อนไปอาบน้ำเนาะเออเอ๊ะของต้อมนี่โหยแต่แต่ของต้อมก็ยากมามันเนาะคิดว่าร่างกายเอาอยู่ไปไปมาวันนี้เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเสียงเปลี่ยนเลย วันนี้ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องกับบรรยากาศกับบรรยากาศวิวงามๆเนาะพ่อแม่พี่น้องบนบนเขาบนแม่ยอดเขาเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นอ่างเก็บน้ำ ตีอยู่บนพื้นที่สูงอยู่บนดอยบนเขาอะพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็น้ำนี่ก็ไหลมาจากซอกเขาน้ำหงน้ำห้วยอุ้ยธรรมชาติสวยงาม อู้ตุงว่าเกินคำบรรยายพ่อแม่พี่น้องถ้ากองถ้าต้อมเชิดขึ้นไปนี่นะก็จะหันเขาลูกใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้องด้านหลังเขาลูกใหญ่ๆงามกว่ากล้องที่ถ่ายออกมาแหมเนาะพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศแต่เนาะ อู้ถึงว่าหันแล้วก็สุขกายสุขใจ ก็โอเคผมเนาะพ่อแม่พี่น้อง Tomza ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อน <laughs> ปิกบ้านไปกินยาก่อนเสียงเปลี่ยนแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะป้ากันคลิปหน้าครับมาลุ้นกันว่าจะเป็นเมนูอะไรอย่างสำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับผม